แกเชื่อปะฉันน่ะไม่คิดว่าผมจะงอกไวอะไรขนาดนั้น เพราะว่าฉันเพิ่งลงคลิปย้อมผมไป ไม่นานนี้เอง ผมงอกใหม่ ดู ขึ้นมาฉ่ำเลยแกนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือผมงอกที่ขึ้นมาใหม่แบบนี้ มีทั้งผมงอกที่แบบขึ้นมาแบบงอกเลย แบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ผมงอกที่ขึ้นมาจากตรงโคนที่เมย์เพิ่งย้อมไป โอ้โห ขึ้นมาฉ่ำมากแก วันนี้ก็เลยจะมาย้อมผมด้วยตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ บีเง็น Cream Color Quick and Easy by One Push นะคะ ตัวนี้ขวดหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ คราวที่แล้วอ่ะที่เมย์ใช้ไปแล้ว เมย์ได้ทำการล้างฝาเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาคือครบมากนะแกอ่ะเนี่ย อย่างอันเนี้ยใช่ปะจะใช้เราก็แค่ประกอบฝากับขวดเข้าด้วยกัน แล้วก็บีบลงหวีที่เขาให้มาฝานะคะ ของเขาอ่ะจะมีที่ล้างฝามาให้แบบนี้ใช่ปะเวลาเราล้างเราก็แค่ลุกไปที่ตรงแป้นแบบนี้แล้วเราก็กดปึ๊บนะคะ ให้น้ำดันเนื้อครีมที่ค้างๆอยู่ด้านในเนี่ยออกมาเพื่อเป็นการทำความสะอาดทั้งสองด้านแบบเนี้ยเนี่ยเราก็จะเก็บมาใช้ในรอบต่อไปได้นะคะ หวีแล้วก็ทำความสะอาดเหมือนเดิม ถุงมือเมย์ก็ล้างแกคิดดูอะถุงมือเราเราใช้แค่ข้างนอกใช่ปะเราก็ล้างเหมือนล้างมือเลย โอ๊ยแกน้ำมูกไหล ก็กลับมาใช้ได้ปกติคือหน้าตาอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ครบจบในหนึ่งเดียวแล้วมาให้ดูคือง่ายมากแกใส่ถุงมือประกอบฝากับขวดเข้าด้วยกันกดลงไปปึ๊บเมย์ใส่เสื้อสีนี้มาให้ดูเลยคือจะบอกว่ามันไม่เลอะไม่หกสกปรกเลอะเทอะไปที่อื่นนะเมย์อะติดแค่ตรงโคนก็ไม่เลอะไปไหนเลยนะคะ เนื้อครีมของเขาเดี๋ยวจะบีบให้ดูเลย ปึ๊บน้องจะมีสองสีผสมมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไปขยี้ผสมเองใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ก็คือเมย์ไม่ได้ทำแบบทั่วหัวใช่ปะก็ใช้เวลาแค่น้อยเดียวนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยดูดิถุงมือยังไม่ทันเลอะอะไรเลยเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปล้างออกได้พอสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกแล้วก็สระผมได้ตามปกตินะคะ ส่วนฝานะคะเราก็ถอดออกออกแหละ น้องสามารถเก็บได้นานกว่าหกเดือนนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดเนาะนี่เมย์ใช้รอบสองแล้วเนาะรอบแรกเมย์จะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าผมเมย์เยอะแล้วก็ยาวมากนะคะยังไม่หมดนะคะ อันนี้คือที่ใช้แล้ว เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า เออซื้อมากล่องนึงจะใช้ได้กี่รอบเนาะเสร็จแล้วนะคะ กับการย้อมสีผมของเมย์ก็คือง่ายสุดๆเลยใช้เวลาเพียงนิดเดียวนะสีผมเป็นไง กรบดีกรบมิดกรบสนิทเลยแกดูง่ายสุดๆไปเลยนะ น้องมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะทำให้ผมของเมย์สวยแล้วก็เงางามด้วยนะบำรุงควบคู่ไปดีๆ คือผมสวยเลยแกขอฝากไว้สักนิดแล้วกันนะคะ กับน้องบีเงน Cream Color นะคะ กล่องนี้เลย